แล้วก็อย่าไปเชื่อนะแต่มันเป็นเรื่องจริง ท่านเชื่อไหม ผมไปเจอพระองค์หนึ่งเด็กหนุ่มนะ บวชมาเก้าสิบเก้าวัน ไม่กินข้าวเลยไม่ฉันข้าวเลยเป็นพระ ฉันแต่น้ำอย่างเดียวไอ้โอวัลตินกาแฟน้ำเต้าหู้ไม่ฉันนะฉันน้ำเปล่าอย่างเดียวเนี่ย สี่สิบเก้าวัน น้ำหนักลดไปห้าสิบกิโลกรัม เชื่อไหมครับ เรื่องจริงครับ แต่ไม่ต้องการให้ท่านเชื่อ นี่ไง สี่สิบเก้าวันไม่กินก็ตายสิเราก็จะคิดอย่างนั้นใช่ไหมแต่นี่ของจริงนะแต่ต้องฝึกจิตนะถ้าไม่งั้นอยู่ไม่ได้ ฝึกให้จิตมันนิ่งเพราะถ้าจิตว้าวุ่นมันใช้พลังงานไปปรุงแต่งไง พอพลังงานปรุงแต่งให้ร่างกายก็ขาดพลังงานมันก็ต้องหิวใช่ไหม เออ นี่นี่เล่าให้ฟัง เมื่อเร็วๆนี้ไปที่นี่อีกองค์หนึ่งเป็นพระองค์หนึ่ง ตั้งแต่เข้าพรรษาบวชมาได้ประมาณยี่สิบวันไม่กินข้าวเลยไม่หิวเลยสักวันกินแต่น้ำอย่างเดียวน้ำปานะก็ไม่กิน พอวันกินไมโลอะไรไม่กินเท่านั้นนะ กินน้ำอย่างเดียวในบวชมายี่สิบวันยังไม่หิวเลย นี่นี่ สี่สิบเก้าวันลดไปห้าสิบกิโลลดความอ้วนอย่างดีเลย แต่อยู่ได้เพราะว่าจิตต้องนิ่งคือพัฒนาจิตทำจิตให้สงบก็ฝึกสมถกรรมฐานฝึกจิตให้สงบเขาก็อยู่ได้ เห็นไหมนี่ไอ้ความรู้อย่างนี้วิทยาศาสตร์เข้าไม่ถึง อะไรคนเรา ไม่กินข้าวมันจะอยู่ได้ยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหม คนที่ผมไล่อันหนึ่งที่วิทยาศาสตร์เข้าไม่ถึงนะแต่มันเป็นเรื่องจริงนะไม่ต้องการให้เชื่อนะ ในฐานะที่ท่านอยู่โรงพยาบาลท่านรู้จักไข้ ไข้มาลาเรียไหม เออทางทางเหนือเขาเรียกไข้ป่าทางเชียงใหม่เขาเรียกไข้ป่า ผมเคยเอาทหารไปพัฒนาไอ้ป่ามาผ้าเดี๋ยวนี้เป็นกิ่งอำเภอเดี๋ยวนี้เจริญแล้วสมัยก่อนเป็นป่านะผมไปอยู่หกปี สามวันครับมาลาเรียขึ้นสมองตายไปเลย ทหาร มาลาเรียขึ้นสมอง มันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ผมไป ที่เชียงรายติดมหาลัยแม่ฟ้าหลวง ถ้าใครเคยไปนะ ติดมหาลัยแม่ฟ้าหลวงบนยอดเขาเนี่ยจะมีเจดีย์ใหญ่ๆอยู่องค์นึง วันนั้นผมมีโอกาสจะไปขึ้น เครื่องบินที่เชียงรายแล้วกลับวันนั้นไปพะเยา แต่ก็มาขึ้นที่เชียงรายแล้วจะกลับเชียงใหม่ ก็มีเวลาเหลือก็เลยเอ๊ะถ้ามีเจดีย์เจดีย์เนี่ยจะต้องมีพระ ผมก็เลยเข้าไปคุยกับพระ ที่อยู่ที่วัดนั่นน่ะอยู่ติดมหาลัยแม่ฟ้าหลวง เขาเรียกท่านหลวงปู่หลวงปู่ผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรผมก็ไปคุย ที่ท่านก็ยืนองค์ขาวสูงยืนสงบมีสติดี เวลาผมไปคุยเนี่ยผมจะไม่พูดเรื่องอื่นเรื่องไร้สาระเรื่องโลกไม่พูดจะพูดเรื่องธรรมะ ผมก็ถามในฐานะท่านเป็นพระป่าอยู่ป่าอยู่ถ้ำไม่เข้าเมืองเชิญอาราธนาเข้าเมืองก็ไม่เข้า ผมถามเขาเรียกกันท่านหลวงปู่หลวงปู่ครับ หลวงปู่เคยเป็นไข้ป่าไหม ท่านบอกเป็น เป็นมาสี่ปี แล้วหลวงปู่ฉันยาอะไรมันถึงจะหายผมก็อยากจะมีความรู้ผมไปที่ไหนก็อยากมีความรู้ ท่านก็บอกว่าฉันธรรมโอสถ ผมก็บอกหลวงปู่ช่วยขยายความในธรรมโอสถ ท่านก็บอกว่าเข้านิโรธสมาบัติสามวัน ออกมาไข้มาลาเรียหายเป็นปลิดทิ้ง คำว่านิโรธสมาบัติเนี่ยผมจะเรียนพวกเราให้เข้าใจว่าอย่างนี้ เวลาเราฝึกจิตให้มีสติเนี่ยนะพอสติมันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นจิตมันจะตั้งมั่นเป็นสมาธิมันก็ เข้าสมาธิขั้นแรกเขาเรียกว่าคณิกะ พอเพิ่มสติกำลังสติให้มันเข้มแข็งขึ้นไปอีกสมาธิมันความตั้งมั่นของจิตคือสมาธิมันจะเปลี่ยนมาเป็นอุปจาระขั้นกลาง พอเร่งกำลังสติขึ้นไปอีกก็เป็นสมาธิสูงสุด พอได้สมาธิสูงสุดเจริญสติเข้าไปอีกก็เข้านิโรธสมาบัติ ลักษณะของเข้านิโรธสมาบัติก็คือว่า ตัวเนี่ยมันจะแข็งเลย เราไปยืด ยืดก็ไม่ออกไปปลุกยังไงก็ไม่ออกจับโยนน้ำก็จมน้ำนั่นนะไฟเผาก็ไม่รู้สึก ไม่ตาย แต่ถ้านอนหลับเขย่าตื่น เข้าทางเขย่าตื่น แต่นี่ไม่ล่ะทำยังไงก็ไม่ตายตัวแข็งกระด้างเหมือนกับคนตายเลย เนี่ยเขาเรียกว่าสัญญามันดับเวทนามันดับคนที่เข้านิโรธสมาบัติเนี่ยตอนสมัยที่ผมไปฝึกอยู่ที่วัดมหาธาตุเนี่ย เจ้าคุณโชดกท่านบอกว่า มีผู้พิพากษาคนหนึ่งมาฝึกกับท่านแล้วก็เข้านิโรธสมาบัติ ได้ และเช่นเดียวกันบอกว่ามีเด็กผู้หญิงคู่หนึ่งพี่น้องเขาก็มาฝึกกับท่าน ฝึกสมาธิเนี่ย แล้วในที่สุดเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย ไม่ทราบคนไหนคนไหนนะพี่หรือน้องนะนั่งอยู่ที่บ้านนะแข็ง นั่งแข็งและนั่งสมาธิแล้วแข็งผู้หญิงนะ เขย่ายังไงก็ไม่ตื่น แม่ไปไปดึงก็ขาดึงแขนมันก็แข็งกระด้างไปหมดเลยเหมือนคนตาย ตกก็ไม่ตื่นอะไรเงี้ย โอ้ยเสียใจมากเลยรีบโทรมาหาท่านเจ้าคุณโชดก ท่านเจ้าคุณอาจารย์ครับอีลูกลูกอีชั้นตายไปแล้วครับนั่งตายเลยเนี่ยไม่ตื่นถูกไหมก็ไม่ตื่น ท่านเจ้าคุณโชดกนี่เล่าให้ผมฟังนะท่านเจ้าคุณโชดกก็บอกว่าโยม เดี๋ยวอาตมาจะไปที่บ้านโยมนะอย่าไปทำอะไรปล่อยไว้อย่างนั้นนะ พอไปท่านก็นั่งเข้าฌานเข้าฌานก็คือเจริญสติใช่ไหมท่านชำนาญเนี่ยพอสติสูงสุดเป็นสมาธิสูงสุดก็เข้าฌานท่านตามดูจิต ของเด็กคนเนี้ยกำลังทำอะไรอยู่ ใช้จิตพลังงานตัวนี้ตามดูพลังงานตัวนี้ แต่ท่านก็ออกจากฌานมาแล้วก็บอกโยม ไม่ต้องทำอะไรนะปล่อยก็นั่งอยู่อย่างนั้นนะ สี่โมงเย็นก็จะกลับมา แล้วท่านก็กลับมาวัดนะนี่ท่านมาเล่าให้ผมฟังนะ เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าสี่โมงเย็นเด็กคนนั้นก็ค่อยลืมตามาออกจากนิโรธสมาบัติ ฆราวาสผู้เข้าศึกษาก็เป็นฆราวาสเข้าได้ แต่เงื่อนไขคนที่จะเข้าเนี่ยอย่างน้อยต้องเป็นอนาคามีอริยบุคคลขั้นสาม เป็นฆราวาสครับเข้าได้ นี่ท่านเจ้าคุณโชดกเล่าให้ผมฟัง เช่นเดียวกันผมก็ไปฝึกผมก็เข้าได้แต่สามชั่วโมงเสร็จ เพราะเรามีเวลาน้อย เนี่ยเรารู้เลยสภาพที่สัญญาดับเวทนาดับเอาละตอนนี้กลับมาที่วัด ที่แม่ฟ้าหลวง ท่านก็บอกว่าเข้านิโรธสมาบัติสามวันออกมาจากสมาบัติ ไข้ป่าหายเป็นปลิดทิ้ง ผมก็ใช้หลักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ ว่า สภาวะไอ้ที่จิตเข้าสู่นิโรธสมาบัติเนี่ยนะ สัญญาดับเวทนาดับเนี่ยลมมันไม่เข้าร่างกายไม่ออกลมหายใจไม่มีออกซิเจน ซี โอ ทู ไม่เข้าไม่ออก นิ่งเลยแต่ร่างกายนี้เนี่ยสามวันก็เจ็ดสิบสองชั่วโมงไม่ตายเพราะกำลังของฌานเนี่ย รักษาร่างกายนี้ให้คงอยู่ อ้าวแล้วอะไรมันตายก็เชื้อมาลาเรียไง เชื้อมาลาเรียคือพลาสโมเดียมมันมีรูปกับนามถูกไหม มันเข้าไปในเม็ดเลือดแดงแล้วทำให้เม็ดเลือดแดงแตกไง ไอ้เชื้อมาลาเรียนั้นเป็น aerobic organism มันต้องการออกซิเจนไม่งั้นมันตาย นี่ไปอดมันตั้งเจ็ดสิบสองชั่วโมงไม่ให้ออกซิเจนแกกินแกก็ตายสิ นี่อย่างนี้วิทยาศาสตร์ไม่เชื่อพิสูจน์ก็ไม่ได้ แต่ผมบอกนี่คือเรื่องจริง นี่คือเรื่องจริง อยากพิสูจน์ไหมล่ะครับ ใครเป็นไข้ป่าตายทุกรายพอทำอย่างนี้เพราะเข้าไม่ได้ เข้าใจนะ คืออดอย่าให้ออกซิเจนเข้าร่างกายนะเจ็ดสิบสองชั่วโมงไอ้พลาสโมเดียมซึ่งมันมีรูปมีนามมีร่างกายมีจิตใจเหมือนเราเนี่ยมันขาดออกซิเจนมันตาย เนี่ยความรู้ลึกๆอย่างนี้วิทยาศาสตร์เข้าไม่ถึงแล้วครับ อะไรเป็นไข้ป่าไม่ต้องทำอะไรเลย นั่งเฉยๆตัวแข็งไปสามวันออกมาหายเป็นปลิดทิ้ง ซ้ำร้ายเมื่อหลายปีผมไปบรรยายให้พวกหมอมาจากทั่วประเทศเลยฟังที่เชียงใหม่ ผมบอกคุณเชื่อไหมคนที่เขาพัฒนาจิตจนถึงสมาธิสูงสุดเนี่ยเขาสามารถจะ ใช้พลังงานที่เกิดจากจิตตั้งมั่นพลังสมาธิเนี่ยไปรักษาคนที่ถูกงูพิษกัดเนี่ยให้หาย